ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางความฝันลูกชายพ่อลีธรรมดาความฝันเพิ่นนี่เพิ่นสิบ่เล่าให้ฟังมักง่าย งวดนี้เพิ่นมาเล่าให้ฟังแล้วเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักฝันแบบใดมาลองไปติดตามความฝันลูกชายพ่อลีได้เลยค่ะ
อ่ะสวัสดีครับพอลลี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมาตามในวทางลูกชายพอลลี่เด้นะครับ
อืม
เพราะว่าลูกชายพอลลี่ก็โดนๆจังฝันเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ก็ฝันกับฟ้าว่าโลกให้มันก็ฝันแม่นผู้หนึ่งคือกันเด้อนะครับลูกชายพอลลี่วันนี้มันฝันดีครับฝันเห็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
ยังว่าก็ กำลังเฮ็ดเวียกอยู่มันย่างมาบอกกันยังว่า
อืมมาบอกเลยเหรอพอลลี่
มันบอกมันมันว่ามันฝันแล้วมันว่า
บอกเพิ่นว่าบอกเจ้ามือแล้ว
ฮะ
มาบอกเจ้ามือแล้ว
บ่แม่นหมู่บ้านนี่ติหึ
หมู่บ้านเนี่ยเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นฝันเจ้ามือแล้วเขามาเพิ่นเนาะ
แม่นมันฝันมื้อใดบ่รู้นำมันดอกแต่มันบอกว่านี่
มันชิมันชิงเลย
มันสิโงยโต๊ะมันนั่นขามันเดี่ยง
เออ ฐานเดียวนะครับอ่ะฟอรี่วันนี้ฟอรี่ว่าเขาฟันให้ฟังเนี่ยผู้ชายมาบอกสู้กันได
ถามว่าฝันว่าจั่งใดล่ะเนาะมันว่ามันฝันว่าเห็นพระเทพ เห็นพระเทพเพิ่นไปไสเพิ่นมาบ้านบ่เลยถามนะเพิ่นมาบ้านมึงบ่นั่นดอกบ่เห็นอยู่ในงานจักอยู่ในงานอิหยังพิธีอิหยังบุมันว่ามึงเห็นใกล้เพิ่นบ่เพิ่นย่างสวนมาทางหน้าใกล้ๆนี่ล่ะแต่มากับองครักษ์ผู้รักษาเพิ่นเป็นตำรวจเป็นหยังย่างนำมานะมันมันเว้าให้ฟังส่ำนี้ล่ะ
อื
น้อยน้อย
ม
ว่าย่างผ่านมาใกล้ๆมานี่ล่ะมันว่า
ว่าไงเพิ่นก็ฟันเห็นพระเทพเนาะ
เออ
ครับพวกตำรวจ
จั่งเราตีเราสิตีว่าจั่งใดบาด
อืมเขาก็ต้องไปเบิ่งเกี่ยวกับอายุพศ
อืม
เกี่ยวกับพวกนี้ล่ะ หรืออาจจะรหัสส่วนตัว
ฝัน
ก็แล้วแต่พี่น้องลองหาเนาะ
เพิ่นมีเพิ่นมีรหัสส่วนตัวบ่
นี่เด้อืมก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ FC เนาะผู้ใดค้นคว้าเก่งก็ลองวิเคราะห์ใส่กันเนาะ
ค่ะฝันเห็นกับคนใหญ่คนโตก็สิเบิ่ง
เอาหมอรวยเบิ่งให้คราวเดียวครับ
เบิ่งเดี๋ยวจะเบิ่งรหัสเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งรหัสให้เด้อ
เบิ่งได้ไป
เบิ่ง
รหัสเพิ่น
คนใหญ่คนโตนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเสิร์ชเบิ่งรหัสกันเนาะเพราะว่า
แต่ว่ามันก็มีหมดแล้วว่ารหัสสำหรับอั่น
อืม
เชื้อพระวงศ์
นี่รหัสว่าเพิ่นรหัสส่วนตัวก็ฝันมาหลายเลยพอดีรอซ้ำนั่นจ้ะ
แม่น
เขามารวยเสิร์ชเรื่องเงินรหัสส่วนพงกันเนาะนะครับ
จักไปในงานพิธีหยังแต่ว่าแฮ่งเห็น เห็นเพิ่น เห็นย่างกายมาทางหน้าใกล้ใกล้ก็สิหาเบิ่งเบิ่งก็สิเบิ่งอายุเนาะ
รหัส พระรหัส
กับพ.ศ. เกิดเพิ่น
อะไรกัน รหัสพระเทพ รหัสพระเทพ อ่า มาแล้วเด้อรหัสเพิ่นมันจะโดนแล้วเนาะอืมโอ้เก้าศูนย์ห้าโอ้อีดีพอดี
อืม
อาส่วนหกเก้าศูนย์ห้าเด้อนะครับเขียนนำเนาะตรงกับพ่อสอเกิดไปเลยเนี่ย
โอเค
เออแมนแมนเป็นเก้าแปดเนาะ
มันเป็น 98
เออ
เก้าศูนย์ห้าเป็นรหัสเด้อนะครับ รหัสส่วนพงนะครับ อืมเพิ่นเกิด อายุเท่าไหร่แล้วพอลี่พระเทียมไปเบิ่งเช็คข้อมูลไป
ไอ้ 70
เจ็ดสิบปีเนาะรหัสส่วนพงกับเก้าศูนย์ห้าเนาะ
แม่นแม่น
เกิดวันที่สองเมษา
พ.ศ. ไอ้2498
ก็สิบแปดเนาะนะครับอ่ะเช็คเบิ่แล้วเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
คือสิบ่มีอะไรตกหล่นเนาะซึ่ง อายุอายุพศเกิด
มันฝันน้อยน้อยดอกบักอันนี้
ครับฟันหน่อยๆฟันมาหลาย
สิมี อายุ พ.ศ. เกิดแล้วก็
อืมก็สิอายุเจ็ดสิบปี รหัสส่วนตัวเพิ่นเกิดพศใดเนาะ
แม่นแม่น
เอาตามนั้นเด้อนะครับ เอานะครับ ตามนี้นะครับสำหรับน้องหมูเนาะเพิ่นฝันเห็นองค์พระเทพเนาะเสด็จมางานยังบ่รู้เนาะนี่องค์พระราชลักษณ์พวกตำรวจหลายหลายเพิ่นว่านะครับก็พระชนมายุเพิ่นคือเจ็ดสิบพรรษาเด้อนะครับเออเพิ่นเกิดก็คือศูนย์สองก็คือวันที่สองเนาะเมษาสองสี่เก้าแปดก็เลยตัดให้เป็นศูนย์สองเจ็ดศูนย์แล้วก็เก้าแปดแม่ตีว่ามักสองสี่แล้วสองสี่ให้ใส่ให้นํ
ค่ะ
นะครับอืมส่วนรหัสสะโพงก็คือเก้าศูนย์ห้าเด้อนะครับก็ตามนี้สำหรับ FC ผู้ใดมักแนวทางเนาะของน้องหมูเนาะ
ค่ะ
ดูไส้พอลี่แต่ฟันแมนนะครับ FC ก็ขอมาหลายเทียอยู่ของเพิ่งจะได้มาเนาะ
ค่ะ
สำหรับแนวทางในวันนี้ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาจะตีตัวใดไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับ
ฝันเห็นผู้สำคัญจั่งซี้มักออกอยู่เดะ
อืมไอ้หมูมันเกิดเพราะอะไรล่ะแม่นตุ้ย
ผู้สำคัญ
เกิด พ.ศ. 2538
อ๋อลูกชายเกิดสองห้าสามแปดเนาะอายุเพิ่นก็
สองห้าสามแปด
30 พอดี
สามสิบแล้วเนาะป่านนี้เนาะ
30
เกิดวันที่สิบเอ็ดบ่
เกิด 11 ธันวา
สิบเอ็ดธันวาเนาะอืมนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับอายุพศมันเกิดเนาะ
ค่ะ
ครับ
อืมเพื่อพี่น้องถามมานะครับ ประกาศว่าเกี่ยวเพิ่นดอก ว่าเขาต้องเอาผู้ใหญ่หน้าตูไปละ
อืม บ่เกี่ยวเพิ่นล่ะเนาะ ฝันเห็น
อืมฮะ
อั่น นี่ฝันเห็น
ย่างกายมาทางหน้าย่างกายมาทางหน้าใกล้ใกล้มา
สิเกี่ยวกับพระเทพนี่ล่ะ ฝันเห็นเพิ่นเนาะ
ครับ ถือว่าฝันดีฝันเป็นมงคลนี่เนี่ย
ค่ะ
อ้าวน่าจะมีโชคไงดอกเนาะให้พอลี่มามักตัวใดพอลี่ว่า
ถือว่า ถือว่าฝันดี มักตัวใดมีศูนย์ติด
อ่า
อายุจ้ะกับอันนี้
มักอะไรมีศูนย์เจ็ดบ่เอาก็จะว่าศูนย์สองครับเจ็ดศูนย์หนึ่งแล้วซั่นอืมเพราะมันเขาเขาฝันแรกพอลี่แม่นบ่
ซุมื้อนี้ผู้ใดคนฝันก็เกี่ยวกับคนตาย เกี่ยวกับอันนั้นตายนี่ตายอยู่บ่เซาน่าคิดว่าสิมีศูนย์คิดว่าหาตัวมีศูนย์ติดไว้
ถือว่าฝันดีครับอยู่เนาะ
ค่ะ ฝันเห็น
ฝันดีเติบอยู่เดะ
เออหา
แต่มันหั้นฝันน้อย
ฝันไป
ฝันเห็นอั่น
แล้วสิเราได้ไม่ได้พี่ชั่วโมงเด้ได้เวลาเด้
อาฝันเห็น
เออแม่น
อั่น พวก อั่น
อืม
เจ้าอยู่หัวแผ่นดินนี่ฝันดี
เอ๊ะถือฝันไว้บ่เนี่ย
ฝันก็จำบ่ได้ดอก เพราะว่านอนดึก ฝันหั้นอันใดจำบ่ได้มันก็เล่าบ่ได้
โอ้ยว่านอนเด้อวันเนาะ
จำ คลับคล้ายคลับคลาจั่งซี้แหม แบบบ่ชัดเจน
เดี๋ยวค่อย เลยสี่ทุ่มไปค่อยหาว่าว่ากันได้ค่อย
เดี๋ยวนี้พยายามอยากนอนแต่วันหน่อยมันนั่น
พ่อใหญ่ลีเพิ่นนอน เดี๋ยวนี้เพิ่นทรงอยากหลับไว
เปลี่ยนเวลาใหม่
แม่นต้องฝึกกับห้องเลย
อายุมันหลายขึ้น
คันคันนอนวันได้มันก็ มันก็ดี นอนดึกมันก็เป็นสะลึมสะลือ
โอ้ย ไอ้สามทุ่มไปเริ่มเสียได้
อืม
งอแงงงอแงกอะไร
มันเคย ผู้ใดเคยนอนวันมันก็ ผู้ใดเคยนอนดึกมันก็ชิน
คือบังคับของนอนสี่ทุ่มนะ
เออ
อยากนอนไม่อยากนอนก็พยายามบังคับของสี่ทุ่มให้นอน
นอนได้สี่ทุ่มสิพอดีอยู่น่ะ
พอดีมัน
พอดีก็บ่
เขาฝึกแบบพานะพาพอดีนอนสี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่ม
เอ้อ บ่พอดีก็บ่ดึกเนาะพอดี
พอดีตื่นประมาณตีสามตีสอง
อืม
ตื่นแต่ดึกนะ
ข้อยก็ตื่นเด้อกันวันนี้ข้อยก็ตื่นตีสามตีสองตื่นมาข้อยก็หาเด็กนั่งสมาธิหาเด็กก็นอนฟังเทศน์ตื่นมาสั่นนะนะ
ฟังเทศน์ ฝันผู้เฒ่าแท้
หมักเพื่อกันเนาะอ่ะตามนั้นเด้อพี่น้องนะครับสำหรับฝันลูกไส้พอลี่นะครับฝันเห็นองค์พระเทพเนาะนะครับ
ค่ะ
ก็เสด็จไปงานเนี่ยบ่รู้เนาะแต่ว่าองครักษ์หลายหลายนะครับ
ค่ะ
ก็ประชนมายุเนาะครับ ก็คือ
ค่ะ
เจ็ดสิบปีเนาะ
ค่ะ
อ่ารหัสสดพระองค์คือเก้าศูนย์หานะครับ
ค่ะ
เพิ่นเกิดเนาะคือศูนย์สองนะครับคือสองเมษาสองสี่ศูนย์เก้านะครับตัดให้ศูนย์สองเจ็ดศูนย์เก้าแปดแล้วก็สองสี่นะครับอืมแม่ตุ้ยมักตัวนี้นะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สองสี่แล้วลงให้น้ำเอาให้โชคให้มานน้ำความฝันลูกชายพอลี่เด้อนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณพอลี่หลายที่เอาความฝันลูกชายไปฝันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ